ปีนี้ได้มาเป็น Friend of ANESSA ปีที่ 2 แล้วครับ ก็ดีใจครับที่ได้มา represent กันแดดที่ดีเป็นกันแดดอันดับหนึ่งของเอเชียให้กับทุกคนครับ
มันพิเศษยังไงบ้างฮะ
อะไรนะครับไม่รู้พิเศษยังไงล่ะครับ
มันพิเศษยังไงบ้าง
ก็มันก็จะมีหลาย Product ให้ทุกคนได้เลือกครับ อย่างที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตัวอ้าวภาพหายไปละ <laughs> ครับผม ANESSA Gold Milk นะครับ เป็นตัวที่รับจบอะแบบว่าไม่ว่า Activity คุณจะเป็นยังไงก็รับจบได้หมด คุมมัน 12 ชั่วโมง ซึมไว ผู้ชายก็ไม่เนอะหนะ ผู้หญิงก็ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่ครับ
อ่า อ่าฮะแดดเมืองไทยร้อนๆอย่างนี้แรงแรงยังสู้ไหวไหม
อะไรนะครับ
แดดแรงแรงมันสู้ไหวไหมเออ
สู้ไหวไหมสบายมากครับ
เหมาะสำหรับแดดเมืองไทยเนอะ
ยาว ครับผมเหมาะมาก
SPF เท่าไหร่ครับตอนตัวนี้
ครับ SPF
เอสเออ
ครับ PA บวก4บวกครับผม
โอ้
ข้อมูลเป๊ะมากเลยนะ
ยาวไปเลยครับผม
เออปีที่สามปีแล้ว
วันนี้ FC มา แม่มาให้กำลังใจเยอะมากเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับ วันนี้ก็มาออกคนเดียว
อ่าเหงาเลยเหงาเลยลูก
ครับ ก็ไม่ครับ เพราะว่าแฟนๆมาให้กำลังใจเยอะ
อ่า
แต่ว่านานี้อยู่ในใจอยู่แล้วป่ะคะ
เขาไปงานอื่นแหละ
อ่า
แต่ใจก็อยากให้เขามาด้วย
มาก็ดีจะได้มาช่วยพูดคุย เพราะเราก็พูดไม่เก่งกันทั้งคู่ครับ
เอาปกติเวลาออกงานคนเดียวรู้สึกยังไงสกายปกติเออมีนานี่อยู่คู่ด้วยกันยืนคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ช่วยเสริมกันพูดครับ ก็กลายเป็น introvert สองคนที่พยายามจะช่วยกันพูด
อ่า
แต่ว่าถ้างาน
ครับ
skill การพูดคู่กันนี้ตอนนี้คล่องแล้วป่ะคะ
งานนี้เหรอครับ
ไม่พอ
ได้ทั้งสอง
เราด้วย
ทั้งคู่
คู่เราคู่เรา
คนทั้ง
คู่
รับส่งกันได้ยัง
งาน
เริ่มคล่องแล้วครับ พยายามจะคล่องอยู่ครับ ต่อให้สังขารจะไม่อำนวยก็ตาม
เออ
ค่ะฝากงานเราหน่อย
เอาพี่ตีกลับไปแล้วเหรอ
งานอะไรต่าง
ยุติไปแล้วเขามาหาให้แล้วไง
มาแค่นี้จริง
ใช่ให้กำลังใจจริงค่ะแต่ฝากงานเรานี้เลย
ครับผมก็ฝากงานจริงๆงานคือ SHISEIDO นะครับกินซ่าครับผมแต่ว่าวันนี้ผมมาในนามของ
อ่า
ANESSA ครับผมก็
เออ
ทุกคนก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ยิ่งถ้าซื้อวันนี้มันจะยังสามารถใช้ไอตัว e-receipt ได้มันลดหย่อนภาษีได้ด้วย
อ่าสี
ใช่ครับผม
จ้ะ
อ่ะสกายชีวิตช่วงนี้ยังปังไม่หยุดเลยเนี่ย
บอกว่าตอนนี้หนูวาสนาดีมากเลยลูกปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่
ขาขึ้นค่ะขึ้นปีทอง
ยังไงอะถ้ามันถูกจริงมันต้องถูกหวยแล้วไหมอะ
โอ้เธอยังติดใจเรื่องนี้อยู่เหรอ
อ่า
ไม่ได้เจ็บใจแต่ถ้าเป็นเราได้ก็ดี
เอ
เออ
อปกติเคยถูกมาไม่หวยอ่ะถามจริง
ไม่ค่อยได้ซื้อเลยอะคือผมลอตเตอรี่ครับผมลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่เออ
เคยจริงๆเคยซื้อแค่ครั้งสองครั้งตอนช่วงที่ ถ่ายหนังอะครับ หนังปฏิบัติการกู้หวย
อ่
อ๋
ตอนนั้นเล่นเกี่ยว
า
อ
กับลอตเตอรี่พอดีก็เลยแบบว่าลองซื้อ
เออ เออ
ครั้งสองครั้งแผงลอยคุณป้าข้างหน้า
เออแล้วถูกไหม
แล้วก็ ถูกกิน
เออ
ไม่เคยได้กับเขาเลย
เออ
แล้วด้วยความปังขนาดเนี้ยครับมันแบบมีไปมูหรือแบบอะไรมาไหมเสริมดวงหรืออะไรมาไหมแบบขนาดนี้แล้วอ่ะตอนเนี้ย
หลังจากนี้เหรอครับหรือว่าที่
มูไหม ไม่ใช่ไม่ใช่มูมา
ไม่ก่อน
ผ่านมา
ก่อนไหมเออแบบได้มูอะไรแบบจริงจังมาก่อนไหมแบบ
หน้านี้
ก็จริงๆ เชื่อวิทยาศาสตร์ครับยังยืนยันคำเดิมอยู่ แต่ว่าก็ไปมูมาบ้าง
อ่า
ก็ไปกับงานนี้เนี่ยแหละครับ
เออ
ไปที่เชียงใหม่
อืม
ได้แดงใช่ไหม
ไปผูกด้ายแดงอะเหรอ
อะไรอ่ะ เออ
เออ
อันนั้นมันขอ
อันนั้นมันความรักไม่ใช่เหรอ
เน้นขออะไรเออไปเน้นขออะไร
อะไรนะครับ
ไปเน้นขอ
มา
ขอมิตรจิตมิตรใจไม่ได้ขอเงิน
อะไรเออ
ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเรื่องงานอย่างเงี้ยครับขอให้แบบว่า
อ่า
งานสำเร็จผลงานที่ทำด้วยกันมันแบบว่าทุกคนชอบ ครับ
ก็ต้อง
เรารู้
มันก็ได้นะต้องไปแก้บนไหม
ไปแก้ ต้องไปแก้ไหม
รอติดตาม EP ถัดไปครับ
นี่
อ้าว
<laughs>
แต่เรารู้สึกยังไงกับภาพที่คุณมองว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นของเราที่แบบเออปังมากดี
คู่จิ้นขาขึ้น
ดีขึ้นตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตแล้วกันเพราะว่าก็เพิ่งผ่านเบญจเพสมาเนาะ 25นี่ก็เพิ่งเข้า26
อ่าฮะ อืม
ก็เหมือนเราผ่านแบบว่าอุปสรรคหลายๆอย่างไปแล้วครับก็ พยายามจะเต็มที่กับทุกผลงานเราก็แบบ ไม่ได้แบบลอยตัวเราก็แบบว่ามีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ พยายามจะคงความเป็นตัวเองของความเป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมไว้ครับ
ตั้งรับทันไหมลูกกับกระแสที่เข้ามาแต่ละวันที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย
คือ เหมือนที่ผ่านๆมาเราก็มีแบบขึ้นขึ้นลงลงอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติของ ชีวิตในวงการบันเทิงเนาะแต่ว่ารอบนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เหมือนเป็น adventure บทใหม่อะที่เราก็ ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ผมว่าก็เป็น step ที่มันแบบว่าท้าทายกับชีวิตเราเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราไม่เคยทำมาก่อนครับก็ต้องพยายาม เรียนรู้สิ่งต่างๆจาก คนที่เขาเคยผ่านมาแล้วด้วยอย่างเงี้ยครับ
เหมือนที่กายเคยบอกแบบว่าพยายามจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อแบบว่าให้กลับมาทำงานได้มากขึ้นอะไรเงี้ยจะได้มีความหลักใหม่ๆในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งส่วนด้วยครับ ก็ดีครับ ก็รู้สึก เป็นประสบการณ์ใหม่ที่มันหลากหลายมากขึ้น แล้วก็น่าจะสามารถทำให้เรา adapt ใช้กับชีวิตการทำงานเราได้มากขึ้นด้วย
กับการอย่างมีการมี partner ในการทำงานด้วยกันมันทำให้รู้สึก safe มี safe zone มากเพิ่มขึ้นมันไม่สกาย
ก็ safe นะครับ เพราะผมมาเป็นคนที่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะ การที่แบบว่ามีเพื่อนมาคอยแบบ cheer up มาคอยแบบ ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า สองหัวมันก็ดีกว่าหัวเดียวอะเนาะมันก็พยายามช่วยคิดทำให้งานออกมาในแบบว่า best version ที่สุด เพราะว่าแนวทางในการใช้ชีวิตแนวทางในการทำงานของพวกเราสองคนก็มีความคล้ายกันค่อนข้างมากครับ
เหมือนที่บอกว่าเราลิขิตมาเอง ที่หลายคนแซวกันลิขิตมาเองคนนี้
ก็ไม่ได้
มันทำให้เราไปด้วยกันได้
ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้นแบบเราไม่ได้แบบลิขิตเองขนาดนั้นผมว่ามันก็ ต้องมีคำว่าโชคชะตามาด้วยแล้วกัน เพราะว่าการที่แบบว่า เราจะได้แบบมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอย่างเงี้ยมันแบบว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่แบบว่าจะโคจรมาเจอกันครับก็ต้องขอบคุณปัจจัยหลายๆอย่างทั้งผู้ใหญ่ทั้งพิถา พี่ๆผู้กำกับทีมงานทุกคนครับที่ทำให้ พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนได้ครับ
หลายคนลุ้นเรื่องผลงานต่อไปแล้วนะว่างานคู่จะเป็นยังไงจะเป็นซีรีส์วายเลยไหมหรือว่าจะเป็นแนวมิตรภาพเพื่อนๆเหมือนเดิม
มิตรภาพแน่นอนครับผม
แต่จะเป็นวายไหม
มิตรภาพครับ
มิตรภาพ
มิตรภาพครับ
มิตรภาพแบบไหนก่อน
วายมิตรภาพ
ไม่มิตรภาพจริงๆมิตรภาพจริงๆแบบ bro
ฮัลโหล
friend to friend
เออ
เป็นเรยังคง สถานะเดิม
ครับ
เพื่อนสนิท
เพื่อนกันตลอดไป
ด้วยกันตลอดไป
อ่า
ครับผม
พี่พอถามอีกนิดนึงเหมือนช่วงหลังๆมาเหมือนสกายแบบเหมือนละลายพฤติกรรมตัวเองทำคอนเทนต์มากขึ้นเล่นแบบโซเชียลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็ได้ไปแบบมัน
ครับ
relax กับเราด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
support มีหน่อยได้ไหมคะ
เออ
ได้เลยครับพี่แจ็คกี้พรุ่งนี้ขอให้ถูกขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ
ไม่แต่ว่าเรานั่นแหละมาเล่นโซเชียลเยอะเพราะว่าอะไรคะอยากสร้างสีสันเนาะอยากแบบจอยบ้าง
ก็เหมือนพอมันมีTikTok เข้ามาใช่ไหมมันก็ได้เห็นคนนู้นคนนี้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอออยากลองทำบ้างมันก็ดูแบบสนุกดี คือที่ผ่านมาก็ทำได้แหละแต่แค่ขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเงี้ย
แต่
แต่ตอนนี้อยากทำแล้ว
ตอนนี้ไงเอา moment นี้มันมาตอนไหน feel นี้มันมาตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะทำแล้ว
คือแบบมันเป็นความรู้สึกโดยแบบว่ามันพูดไม่ได้แบบมันอยากทำมันก็อยากทำนะครับแบบแต่ถ้าต่อให้ใครมาบังคับให้ทำเงี้ยเราก็คงไม่ทำ
อาจจะเป็นแบบ
มันก็เป็นความรู้สึกของเราเองก็ อยากจะแบบว่า หาอะไรมาให้แฟนแฟนคลับได้เห็นหน้าเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาก็แบบ เห็นเขาบ่นคิดถึงอะไรเงี้ยครับก็พยายามจะ
อ่า
สร้างคอนเทนต์ทำอะไรมาให้ทุกคน
หลายๆคลิปบางอันมันก็จะช็อต feel บ้างอะไรบ้างอย่างงี้มันแบบ
ไม่ช็อตไม่ช็อตมันก็เป็นตัวของตัวเอง
อ่า
อ่า
ใช่แต่เราก็เนี่ยพยายามทำอะไรทุกอย่างโดยที่แบบ based on ความเป็นตัวของเราเอง
อืม
แบบก็ไม่อยากให้แบบ กระแสอะไรมาเปลี่ยนเราได้เราก็อยากเป็นตัวของเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
ยากไหมยากไหมกับการทำคลิปแต่ละคลิปตอนมันจะออกมาเนี่ยรู้สึกว่า
ยากมากเลยอ่ะแบบชีวิตเปลี่ยนอะแบบสมัยก่อนถ่ายแค่ภาพนิ่ง
เออ
เออ
ตอนนี้ต้องถ่ายวิดีโออ่ะแล้ววิดีโอมันแบบยากกว่าภาพนิ่งอะเนาะ
เออ
เออ
lip sync บางที
มันต้อง
lip sync อะไรอย่างเงี้ย
มี edit มี lip sync มีเต้นอะไรเงี้ย ชีวิตยากเหมือนกันนะยุค 2.0 3.0 4.0
อะไรไม่ถนัดที่สุดสิ่งที่ไม่ถนัดที่สุดเลยในการทำคอนเทนต์รู้สึกว่าแบบ
อ่า
คอนเทนต์
ไม่ถนัดเลยเต้นเหรอหรือยังไง
เต้นเนี่ยก็ถ้าฝึกบ่อยๆก็ยังพอได้แต่ส่วนใหญ่คือแบบจะ take เดียวอ่ะ
ไม่
แบบเปิดโทรศัพท์ข้างๆแล้วก็เต้นตามอ่ะ
อ่า
อ๋อ
มันก็เลยจะ delay นิดนึง
พูดถึงเรื่องเต้นมันจะมีไวรัลหนึ่งเรื่องเต้นที่เต้นกับพี่นินิว
สกาย
อ๋อพี่นินิวใช่ครับ
บนเวที ชุดเหลืองหลายคนแบบว่าเป็นไวรัลมากอะ
ครับ
จังหวะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้เราสัมผัสร่างกายเรามันสมานกันหรือยัง
สมานเป็นแผลเงี้ยสมานกันแล้ว ครับก็โอเคแหละก็ fan meet เนาะมันเป็นสเกลเกือบเกือบคอนเสิร์ตแล้วเราก็ต้อง
อ่ะ
ให้เกียรติ choreograph นิดนึงเขาก็ออกแบบท่าเต้นมาแล้วก็มีเวลาซุ่มซ้อมก็
เออ
เอาให้มันตรงจังหวะบ้าง
เออ
ครับ
ใช้เวลากับมันนานไหมสกายกว่าจะเอ้ยกล้ามเนื้อจำได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าแบบ repeat ทำมันซ้ำๆผมว่ามันก็ จำไปเป็นแบบเหมือน muscle memory อะครับ
อ่าฮะ
ครับก็ใช้เวลาประมาณนึงเพราะว่าเราก็ใหม่เนาะกับการเต้นกับการ perform ครับ
อันนี้ยากขึ้นไหม
ยากขึ้นไหม
ตอนนี้อาจจะยากขึ้นในคือในเรื่องของการเล่นโซเชียลเนี่ยสำหรับสกาย
ยากไหมเหรอครับ ก็ยากสำหรับผมไหม ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับแค่เราเหมือนต้องหาจุดที่มันแบบว่า get along ไปด้วยกันได้ครับ connect กับแพลตฟอร์มนั้นๆได้อะมันพอมันจับจุดได้แล้วมันจะไปต่อเองได้ผมว่า
ส่วนใหญ่ปรึกษาใครมีที่ปรึกษาไหมในการทำ
ไม่ปรึกษาใครเลยเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็คือเป็น
เออ
ชาวแบบ anti-social หมดเลย
เออแต่เด็กตึกจิมเพื่อนๆเรานี่คือเก่งเรื่องโซเชียลกันมากเลยนะ
โอ้ก็เพื่อนผมในตึกก็มีอยู่ไม่กี่คนเองอะ
ในตึกอ่ะ เออ อ่าแล้วเป็นไงบ้างอ่ะตอนนี้กับการทำงานที่อยู่กับน้องๆรุ่นน้องๆในตึกหรือว่าเพื่อนๆเลย
ครับ ก็ happy ดีนะครับเป็น ตึกที่มีกิจกรรม ไม่หยุดแม้แต่วันเดียว
เออ
ใช่ก็จะมี content มาเรื่อยๆครับก็ รู้สึกสนุกดีครับก็เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตก็คงมี feat อะไรออกมาให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับสกายลูก
ขอบคุณครับพี่หนึ่ง
ปังมาก
<laughs>